นี่คือคลิปวิดีโอที่ทหารเขมรกำลังตัดรั้วลวดหนามของไทย คลิปนี้คาดว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ และบริเวณนี้นั้นห่างจากปราสาทตาควายเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้น นี่คือผลของความเหยาะแหยะ ไม่เอาจริงเอาจัง ไม่เด็ดขาดของไทย ทำให้เขมรไม่เกรงกลัว ไม่เกรงใจ และไม่เคารพข้อตกลงใดๆ ของเราเลย ยิ่งทางหนองจานนี่ยิ่งหนัก เขมรเหิมเกริมมาก ทั้งทหารทั้งชาวบ้าน ป่วนเจ้าหน้าที่ไทยสุดๆ ทั้งด่าทอดูหมิ่นเหยียดหยาม และเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นไทย แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จน ณ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำของวันที่ 10 ตุลาแล้ว ถึงเส้นตายที่ทางการไทยกำหนดแล้ว ไหนความเด็ดขาด ไหนความชัดเจน ไหนภาพที่จะทำให้เราเชื่อว่า เรื่องนี้มันกำลังจะจบลง ช่วยพิสูจน์ให้เห็นทีครับ กับคำว่า แต่ถึงรบไม่ขลาด